อยากมีแฟนเด็กแบบแม่แอฟทักษอร แม่ทาทา แม่พลอยเชอร์มาน ใบเฟิร์นพิมชนก หน้าเราก็ต้องเด็กจ้ะ เพราะพวกนางมีแฟนเด็กหน้าเด็กตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้ตุ๊ดทดลองจะมารีวิวมาส์กหน้าสูตรหน้าเด็ก วันนี้เราเลือกมาสี่ยี่ห้อด้วยกัน ก็จะมีนะคะ คุณการนิเย่ Skin Natural Sparkle Hyaluron Serum Mask พิสูจน์แล้วหลังใช้ สิบห้า ที ผิวกระจ่างใสขึ้น Rojukiss นะคะ ตัวนี้จะเป็น Super Charge Super Soft Lifting Mask มาร์กออกแบบพิเศษกระชับแบบสนิทไปกับรูปหน้า คุณบาโนมากิ Vitagenics Jelly Mask Lifting เจจูแคตตัสและเปปไทด์เพื่อผิวดูอ่อนวัยกระชับเข้มข้น คุณ L'Oreal Paris Glycolic Bright Instant Glowing Serum Mask แต่ว่าวันนี้เราจะมาร์กทีเดียวเลย พร้อมกัน เดี๋ยวเราจะแบ่งหน้าเป็นสี่ส่วน แต่ว่าอันดับแรก ขออนุญาตลบหน้าก่อน แม่ทาทาเขาล่าสุดเปิดตัวแฟนอายุ ยี่สิบเอ็ด ห่างกับแม่ทาทา ยี่สิบเอ็ด ปี ก็เลิศเกิน แต่แม่เขาก็เป็นคนเลิศอยู่แล้ว เพราะว่าดุมมาซาเล่มาซาเล่เรียบร้อย แทมแทแดแดแดมแทมแทแดมาอ่ะคุณการนิเย่ก่อนละกัน เราจะแปะซ้ายบนก่อนละกัน อันนี้แผ่นแรกซ้ายบนเดี๋ยวเราบอลลูนเอาวางไว้ นี้เหรอ เอาละ ต่อไปด้านล่าง Rojukiss เดี๋ยวเราจับเวลาพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวแบรนด์อื่นเขาน้อยใจว่า เธอแปะฉันก่อน ฉันแปะทีหลัง ชุ่มชื่นน้อยกว่า ไม่ยุติธรรมเลยค่ะ เนี้ย ก็ไปฟ้องศาลฉันก็เตรียมทนายของฉันไว้แล้ว เรียบร้อยนะคะ Rojukiss มาแล้วนะคะ ต่อไป บาโนมากิ โรงพยาบาลที่เลิศที่สุดของเกาหลีในการทำสันนะฮะ บาโนมากิจะอยู่ที่ขวาบนละกัน จึงเกินคุณนา แบรนด์สุดท้ายนะคะ ขวาล่างก็คือคุณ L'Oreal อุ๊ย แผ่นนางไม่เหมือนชาวบ้านอะมีความหนาและหยาบ อุ๊ย แล้วเห็นไหมมันง่ายอะเออ นางไม่เหมือนคนอื่นแหละ คนอื่นนางจะแบบมีความนุ่มนิ่มและบางใช่ปะแต่ของคุณนา L'Oreal อะเขาดูแข็งแรงอะอันนี้น่าจะตัดง่าย เขามาแบบโอ้จริงด้วยเห็นไหมเธอ texture เขาไม่เหมือนคนอื่น texture เขาแบบแข็งแรง อืม น้องเตยจับเวลาให้หน่อยสิบห้าที อุ๊ยมีฟิล์มตาข่ายแลกออกโอ๊ยตายแล้วทำยังไงล่ะคุณนาเขามีลูกเล่นอย่างนี้หรอ
อุ้ยใช่ค่ะ
และอันนี้คือทิ้งหรอฉันก็ว่าเขาไม่เหมือนชาวบ้านเกินอืมขอโทษนะคะ เอางี้เพื่อความยุติธรรมให้กับคุณนาเขาที่เรากว่าจะลอกเขาออกมาได้ขนาดนี้เดี๋ยวพอครบสิบนาทีเราจะดึงที่เหลือออกหมดเหลือคุณน้าไว้แล้วเราจะทิ้งคุณน้าไว้อีกห้านาทีเพื่อเป็นการชดเชยให้กันแปลว่าวันนี้เราจะมาร์คทั้งหมดสิบนาทีเนี่ยคุณน้าลอรีออลเขาเพิ่งเริ่มไง ห้านาทีแล้วเราจะเอาคุณมาร์คหนึ่งคุณบาโนมากิคุณกานิเย่และคุณโรจูคิสออกนะคะแล้วเราจะทิ้งคุณลอรีออลไว้อีกห้านาทีแล้วเดี๋ยวฉันจะไม่สัมผัสหน้าตัวเองเลยฉันจะมาแบบดูผลลัพธ์ทีเดียว เอาจริงนะพวกแม่ๆที่เขามีแฟนหน้าเด็กแล้วมันมีผลสำรวจออกมาว่าคนอายุสามสิบอะแต่ก่อนมันจะแบบว่าจะแก่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าเจนเปลี่ยนแล้วคนสามสิบก็คือคนเลิศคนที่แบบเก๋เข้าข้างตัวเองสุดๆเพราะนั้นโสดจีบได้เลยนะคะ ดี เอ็ม มาที่ ไอ จี ก็ได้ นะคะเธอมีเดือนหนึ่งไปจีบผู้ชายคนหนึ่งที่แบบชอบมากๆแอบชอบมานานแล้วไปจีบเขา ดี เอ็ม ไปบอกเลยว่าจีบเธอฉันจะจีบเธอแบบแต่รู้จักกันนะอุ้ยพาไปกินเหล้าคืนละสองสามพันสี่สามสี่พันนะแล้วเขาเป็นคน taste ดีไงเลือกแต่ร้านนะโอ้โหคืนหนึ่งสองสามสองพันห้าขึ้นไปอยู่แล้วแบบไม่ให้เขาไม่ต้องออกฉันสู้ตายสุดๆแต่สุดท้ายเขาก็ไป มันเข้ากันไม่ได้เธอฉันไปได้ยินคำนี้มามันเลิศมากเขาไม่ได้ชอบเราที่เป็นเราแต่เขาชอบเราที่เราไปชอบเขาแต่เขาไม่ได้ชอบเราค่ะ จริง จริง วายหมดเวลาเอาออกแล้วเอาออกแล้วหมดเวลาเดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ตัวเองก่อนเดี๋ยวฉันจะเรียกคนอื่นมาช่วยพิสูจน์ว่าอะไรมันเด้งกว่ากันฉ่ำน้ำทุกอันนะดีๆเอางี้ต้องเราจะพิสูจน์ยังไงดีล่ะจูนว่าหนึ่งสองสามสี่อันไหนแบบดูฉ่ำน้ำอิ่มน้ำดูแบบหน้าเด็กกว่ากัน
ฝั่งขวา
อันนี้เหรอ
ใช่
อาจูนโหวตอันนี้คือคุณโรจูคิสของขวัญว่า
อ๋อเหรอ
หนึ่งสองสามสี่
หันอย่างนี้ช้าๆ เออ วิธี influ เออ
ไม่มีเหรอ
ไม่อยากรู้ว่าฝั่งไหนดีกว่ากันไง
<laughs> อ๋อ อ๋ออ่ะเริ่ม
อ่ะดูด้วยตาเนื้อใกล้ๆอาหาร โอเค ฝั่งนี้
อ่ะ อันนี้ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเหมือนอันเดียวกับจูนปะ
ใช่ เรื่องอันเดียวกัน
โรจูคิส
พี่ว่าถ้าเทียบแค่แก้มนะพี่ว่าเนี้ยอิ่มกว่า
อ่า
แล้วก็หน้าผากพี่ว่า
แต่ถามว่าถ้าเทียบหน้าผากอะฝั่งไหนฉ่ำกว่ากันก็ยังเป็นฝั่งนี้อยู่
ใช่เหมือนกัน
โอเค งานสรุปเลยจากผลโหวตของประชาชีของ Woody World นะคะฝั่งนี้ที่คนโหวตมากที่สุดก็คือคุณโรจูคิสตัวนี้ก็คือก็คือตัวนี้สมมุติว่าถ้าต้องเลือกมาร์คหน้าสักหนึ่งตัวในสี่ตัวนี้ละกันผลก็คือตัวนี้ชนะปรบมือให้กับคุณโรจูคิสค่ะ อยากแบบหน้าเด้งหน้าใส หน้าอ่อนกว่าวัยภายใน สิบ นาทีอิ่มน้ำเนี่ย ก็พิสูจน์กันแล้ว สิบ นาทีเท่ากัน Rojukiss ทำได้ดีที่สุด เอาล่ะ อี พี หน้านะคะ อยากจะให้ตุ๊ดทดลองทำอะไรนะ คอมเมนต์มาเลย ส่งคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ส่วนวันนี้ออกจากแลบนี้ก่อน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เออฉันเหมือนจริงๆนะอีตัวมวยปล้ำที่เป็นแบบเกมมวยปล้ำอ่ะมันจะวิ่งไปหาเชือก แล้วก็เอาหลังอ่ะกระแทกเชือกบุ๊บแล้วมันก็ดึงแล้วก็เอาเอาเอาตรงเนี้ยบัก แล้วหุ่นฉันได้ด้วย